สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวความไกลของผลมังกรสกิน Z นะครับ ไปดูกัน ผมจะยิงไปตรงนู้นนะครับ ไกลมากครับ ผมจะไปสูงกว่านั้นอีกนะครับ ไกลเหมือนกันเลยถึงพื้นเลยครับ ผมจะไปสูงกว่านั้นอีกนะครับ ถึงพื้นเหมือนกันเลยครับสกิลก็สวย เรามาดูสกิลกดหน้าจอกันครับ สนับสนุนโดยร้านโจโจ้จิงโจ้โอโหกินข้าวหรือยังจ้าราไม่ใช่ละละ เนื่องจากเจ้าของร้านไม่ให้ตังค์ผมที่ผมมาสนับสนุนผมเลยจะรีวิวแบบจริงๆ ร้านกับร้านไม่ดีร้านไม่มีคุณภาพร้านนี้ไม่อร่อยเครื่องปรุงไม่มีเม็ดเยอะเจ้าของร้านกวนทีนกินข้าวไม่อร่อยหรอก